ขุดมันแกว มันแกว ได้หัวเดียวนะ <coughs> ต้นหนึ่งหัวหนึ่งวันนี้
ฮะ?
ต้นหนึ่งหัวหนึ่ง
ต้นหัวหนึ่ง
ปะโถ
หัวบักใหญ่นั้นเราไปสับที่ตรงนั้นเนาะ
นึกว่ามันจะออกมาเยอะๆ ออกมาแค่หัวเดียว
มาสวนที่อยู่ในแคนาดาเด้อนี่เด้อ หัวมันแกวเด้อนี่ มันแกว นี่หัวมันแกว
โอ้ ต้นเดียวหัวเดียว ปะโถ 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 กว่าจะได้แต่ละหัว
เยอะ
อ๋อ ต้นเดียวหัวเดียว
หัวใหญ่ๆ
นึกว่ามาจะเป็นพวง
บ่ อันนี้ต้นเดียวก็ต้นหัว ต้นหัว อันนี้เจ้าหนึ่ง
มาเก็บผักนะคะ เก็บผักค่ะ เก็บผัก โอ้ หัวใหญ่อยู่นะเนี่ย มันแกวหัวใหญ่อยู่นะเนี่ย มาเก็บมันแกว ต้องขุดเอา นี่หนึ่ง สอง สาม สี่หัว นี่ มีต้นหอม มีผักชี มีต้นหอม อันนี้ยอดมะระ ยอดมะระ
อยู่เพราะว่าแคนาดานี่หนาวเด้อ บ่ได้หนาวเด้อนี่
ข้าวโพดเต็ม อันนี้ก็ข้าวโพดเต็ม มีผักหลายอย่างพี่น้อง ผักกาด อันนี้ต้นมะระ ยอดมะระ ดูถั่ว ถั่วมะระ
อยู่ทางลุ่มก็จะมีด้วย ทางลุ่มเจ้าหนึ่งอีกต่างหากอีก สองสามเจ้า
ยอดมะระ